มาอัปเดตการถ่ายทำของกองละครกันค่ะ ตอนนี้ละครผีเสื้อสลับลายกำลังเดินหน้าถ่ายทำกันอย่างต่อเนื่อง มาดูตัวลูกตัวมัมประจำเรื่องต้องยกให้สองคนนี้เลยค่ะ พลอย รัญดภาและษา วรรณษา เป็นอีกหนึ่งสีสันสุดจี๊ดของเรื่องก็ว่าได้ ดูจากบุคลิกท่าทางไม่ต้องเดาเลยว่ามาดีหรือมาร้ายนะคะ ซึ่งเบื้องหลังที่เส้นทางบันเทิงนำมาให้ชมกันเป็นวันของพลอยและสาเลยละค่ะ เพราะเข้าฉากรัวๆกันอยู่สองคน แล้วแต่ละซีนไม่เคยคิดดีกันเลย คู่นี้ถึงแม้จะร่วมงานกันเรื่องแรก แต่เรื่องการแสดงรับส่งอารมณ์ดีมากๆเลยค่ะ
วันๆไม่ถามหรอกกินข้าวหรือยังไม่ถามหรอกแม่เป็นไงถามแต่ว่าแม่ใหญ่อะแผนเราเป็นไงอะ
ไม่เราถามกันก่อนไหมว่าเราหรือเราถามผู้กำกับไหมถามพี่เอ๋ไหม พี่เอ๋มีฉากที่แบบว่าพักกินข้าวไหม
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีเลยอะ
กินน้ำอย่างเงี้ยมีกาแฟวางคุกกี้วางได้กินไหม
ไม่ได้กิน
<laughs> วันนี้เหมือนเรามาเก็บซีนที่เราอยู่ที่บ้านนี้ด้วยเนาะ
ค่ะ
หลายซีนอยู่เหมือนกันค่ะเมื่อกี้เราก็ fashion week เลยนะ
เปลี่ยนชุดสับสับกันโอ้โหตลอด้
เปลี่ยนปั๊บปั๊บ อะไรอย่างงี้โอ
ค่ะ
โอ้ยคนนี้เขาเก่งอยู่แล้ว
อุ้ยพี่สา พี่สาส่งอารมณ์เก่ง
คนนี้เขาเก่งอยู่แล้วอารมณ์เสียนะ <laughs> แซบตั้งแต่แต่งตัวปากแซบ
ปากแซบ
แซบไปหมดเลยอะไรอย่างนี้
ปากแจ๋วกับแม่นี่ยิ่งเก่งเลย
ต้องโคกแม่ด้วยนะแม่ต้องแบบ
ใช่
วันแรก fitting เจอกัน fitting เรานั่งดูแล้วก็บอกอันนี้ลูกสาวโอ้แซ่บมาก <laughs> แล้วเขาว่าเวลาเขาไม่ยิ้มอ่ะ เขาดูแบบเหวี่ยงอุ้ยตายแล้วฉันจะโดนลูกเหวี่ยง
ใช่เหรอ
เหวี่ยง
เหรอ
เหวี่ยงไหนหน้านิ่งสิ
ก็แบบ
ต้องเข้าไปดูเขาเต้นบ่อยๆก็จะคลายตรงนี้ออกไปได้ใช่
พลอยเห็นพี่สามาตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เด็กตั้งแต่ตัวแค่นี้
ตั้งแต่ โอ้ย
เล็กไปเล็กไปค่ะก็คือแบบว่าพี่สาแบบไม่เหมือนในทีวีเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ตัวจริงพี่สาคือน่ารักมากแล้วเขามีมุมอ่อนโยนเขานั่งถักตุ๊กตา
เปล่ารู้ไหมที่นั่งถักตุ๊กตามันเป็นการกดอารมณ์อยู่
อ๋อเหรอคะเป็นการฝึกควบคุม่
ใช
นั่งถักตุ๊กตาแล้วทุกคนคิดป่ะล่ะว่าพี่สาอย่างเงี้ยลุกแบบเนี้ยจะมานั่งทำตุ๊กตาแล้วก็ถามว่าแบบน้องพลอยชอบสีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวทักมาให้อย่างเงี้ยใจดี
จริงๆจริงๆที่อยู่ชีวิตที่อยู่ในกองถ่ายคือละครนะ
อ๋อสร้างขึ้นมา
ใช่แต่ถ้าในละครอ่ะคือเรื่องจริง
เรื่องจริงอ๋อ โอเคหนูจะได้เข้าใจถูก
ในละครอาจจะดูร้ายๆแรงๆ แต่เบื้องหลังเป็นสายฮาทั้งคู่นะคะ รอชมความแซ่บของแม่ลูกคู่นี้ในละครผีเสื้อสลับลายอดใจรอกันก่อนค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ